สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้พระศาสนจักรเชิญชวนเราให้ร่วมฉลองพระเยซูเจ้าทรงสำแดงพระวรกายอย่างรุ่งโรจน์ต่อหน้าอัครสาวก วันนี้เราจะได้ฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้างและจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร จะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว ต่อมาอีกหกวัน พระเยซูเจ้าทรงพาเปโตร ยากอบและยอนน้องชายไปบนภูเขาสูงที่ปราศจากผู้คน แล้วพระวรกายของพระองค์ก็เปลี่ยนไปต่อหน้าเขา พระพักตร์เปล่งรัศมีดุจดวงอาทิตย์ ฉลองพระองค์กลับมีสีขาวดุจแสงสว่าง โมเสสและประกาศกเอลียาสำแดงตนสนทนาอยู่กับพระองค์ เปโตรจึงทูลพระเยซูเจ้าว่า พระเจ้าข้า ที่นี่สบายน่าอยู่จริงๆ ถ้าพระองค์มีพระประสงค์ ข้าพเจ้าจะสร้างเพิงขึ้นสามหลัง หลังหนึ่งสำหรับพระองค์ หลังหนึ่งสำหรับโมเสส อีกหลังหนึ่งสำหรับเอลียาขณะที่เปโตรกำลังพูดอยู่นั้น มีเมฆสว่างจ้าก้อนหนึ่งปกคลุมพวกเขาไว้ เสียงหนึ่งดังจากเมฆนั้นว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเรา เราพึงพอใจยิ่งนัก จงฟังท่านเถิด เมื่อได้ยินดังนั้น ศิษย์ทั้งสามคนซบหน้าลงกับพื้นดิน มีความกลัวอย่างยิ่ง พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาใกล้ ทรงสัมผัสเขาตรัสว่า จงลุกขึ้นเถิด อย่ากลัวเลย เมื่อเงยหน้าขึ้น เขาไม่เห็นผู้ใด นอกจากพระเยซูเจ้าเท่านั้น ขณะที่กำลังลงจากภูเขา พระเยซูเจ้าทรงกำชับศิษย์ทั้งสามคนว่า อย่าเล่านิมิตที่ได้เห็นนี้ให้ผู้ใดฟัง จนกว่าบุตรแห่งมนุษย์จะกลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตาย พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก การสำแดงพระวรกายของพระเยซูเจ้าเกิดขึ้นในพันธสัญญาใหม่ เมื่อพระองค์พาอัครสาวก เปโตร ยากอบและยอห์นขึ้นไปบนภูเขาสูง เหตุการณ์ครั้งนั้นมีโมเสสและเอลียาปรากฏกายขึ้นมา และเสวนากับพระเยซูเจ้า ในเหตุการณ์นี้ได้เผยแสดงความเป็นพระเจ้าของพระเยซู และสิริมงคลของพระองค์ เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่า พระองค์คือบุตรของพระเจ้า ซึ่งรับรองให้ครบถ้วนสมบูรณ์ โดยธรรมบัญญัติและประกาศก ซึ่งมีโมเสสและเอลียาเป็นตัวแทน คำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้ คัดมาจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว บทที่ สิบเจ็ด ข้อ หนึ่งถึงเก้า ซึ่งเป็นการบันทึกเรื่องราว การสำแดงองค์ของพระเยซูเจ้า พร้อมกับการปรากฏตัวของโมเสสและเอลียาต่อหน้าอัครสาวก เปโตร ยากอบ และยอห์น ซึ่งได้สอนพวกเราว่า หนึ่ง พระเยซูเจ้าได้ทำให้ธรรมบัญญัติและประกาศกในพันธสัญญาเดิมสำเร็จไป พร้อมกับการไถ่กู้ของพระเจ้าก็สำเร็จไปด้วยเช่นเดียวกัน สอง เหตุการณ์นี้เป็นการเผยแสดงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ในอาณาจักรของพระเจ้านำความหวังและการกลับคืนพระชนมชีพผ่านทางความเชื่อของเราในองค์พระเยซูเจ้า และพวกเราทุกคนนั้นต่างก็มีส่วนร่วมในพระสิริมงคลของพระองค์ด้วย สาม การสำแดงพระวรกายของพระเยซูเจ้านั้น กระตุ้นเตือนชีวิตประจำวันของเรา ให้ตระหนักถึงความสำคัญของการฟังเสียงของพระเจ้า ดังในพระคัมภีร์ที่มีเสียงดังมาจากเมฆว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเรา เราพึงพอใจยิ่งนัก จงฟังท่านเถิด ซึ่งหมายความว่า ในแต่ละวันนั้น ให้เราได้รู้จักฟังเสียง ไตร่ตรองคำสอนของพระเยซูเจ้าและแบบอย่างของพระองค์ เสมือนหนึ่ง เราสำแดงตัวของเราต่อผู้อื่น สังคมและชาวโลก เช่น การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความรักต่อตัวเองและผู้อื่นอย่างเหมาะสม และเป็นความรักอย่างบริสุทธิ์และจริงใจ การให้อภัยแก่ผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ที่เบียดเบียนให้ร้ายแก่เรา การมีความฉลาดรอบรู้ในการใช้ชีวิต รู้เท่าทันโลกปัจจุบัน การเป็นผู้ให้ อุทิศตนเสียสละ แบ่งปัน มีจิตเมตตา มุ่งทำความดี หลีกหนีความชั่วเป็นต้น พี่น้องที่รัก สภาพชีวิตของพวกเราวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อพิจารณาแล้วพบว่า หลายคนได้สำแดงตนเป็นครูจำแลง คือชอบเที่ยวสั่งสอนคนอื่น แนะนำคนอื่นไปทั่ว ตำหนิติเตียนผู้อื่น โดยไม่ค่อยสอนตัวเอง หรือหลายคนก็สำแดงตนเป็นผู้พิพากษาจำแลง คือชอบจับผิด ให้ร้าย กล่าวโทษ พิพากษาลงโทษผู้อื่นจนเคยชิน ไม่เคยย้อนดูตัวเอง หรือบางคนก็สำแดงตนเป็นนักการเมือง คือชอบขายฝัน เพ้อเจ้อ วาดชีวิตในอากาศ ไหลไปมาไม่อยู่กับร่องกับรอย ขอเพียงสนองผลประโยชน์ของตนเอง หาความจริงใจไม่มี ดีแต่พูดไปวันๆ แล้วเราจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไรบ้าง สัปดาห์นี้ขอเสนอสองข้อ ข้อแรก จงถามตัวเองในแต่ละวันว่า เราได้สำแดงตนเองต่อคนในครอบครัว ต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อทุกคนที่ได้พบเห็นอย่างไรบ้าง เหมาะสมกับคำสอนของพระเยซูเจ้า หรือพระพุทธเจ้ามากน้อยเพียงใด สอง จงไตร่ตรองฟังเสียงพระเจ้า เสียงคำสอนของพระพุทธองค์ทุกๆวัน โดยยึดหลักว่า มองคุณค่าของตัวเอง และให้เห็นคุณค่าของผู้อื่นด้วย นี่แหละครับพี่น้องก็เป็นการแบ่งปันพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย